สวัสดีครับ พบกับ vlog วันนี้นักลงทุนทำอะไรอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้จะพาไปดู สี่ แบรนด์สินค้าไลฟ์สไตล์ในห้างห้างหนึ่งนะฮะ เริ่มจาก mrdiy ก่อนนะครับ ตรง mrdiy เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่ผมไปตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยห้างมันยังไม่ค่อยสว่างนะครับ แต่พอผมไปรอบหลังเนี่ยก็สว่างขึ้นนะครับ สินค้าเขาก็มี House Brand ด้วยนะครับอย่างเนี้ยแล้วก็ตุ๊กตาเป็นกองพะเนินสินค้าเขาเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายนะครับ ตั้งแต่งานช่างงานสวนอย่างรองเท้าอันนี้นะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าครบตอบโจทย์ทุก เอส เค ยู ครับ แล้วก็ช่วงนี้เขามีทำโปรด้วยนะ มีสะสมแต้มแลก บี วาย ดี นะครับ มียันเจ้าใบพัดลมเนี่ยครับ พอผมมาดูราคาแล้วเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเก้า บาทก็ถือว่าค่อนข้างถูกนะครับ สายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็เยอะแยะนะครับ เรียกเขาว่ามีครบทุกอย่างเลย แต่ว่าพอมาเดินด้านในเนี่ยปรากฏว่า shelf เนี่ยวางสูงอยู่นะครับ มันก็ค่อนข้างจะบังระดับสายตา แต่ว่าเขาก็ตั้งใจแยกเป็นโซนครับผมสนใจมาอยู่ตรงที่ผลิตภัณฑ์น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ผมสนใจตัวแบรนด์ไฟไลน์เนี่ยฮะ มันเป็นแบรนด์จากของคนไทยนะ เป็นหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ด้วย พอผมมาดูราคาเนี่ยเฉพาะแบรนด์ไฟไลน์นะฮะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ พอผมมาดูตัวราคาเนี่ย ปรากฏว่าไอ้แบรนด์ไฟไลน์มันอยู่ที่ สิบห้า บาทนะครับ ต่อถุงนะ อันนี้ผมดูคร่าวๆนะ แต่ว่าพอดูสินค้าแบรนด์อื่นอ่ะ อย่างของแบรนด์ไฮยีนนะครับ มันอยู่ที่ราคา ห้าสิบเก้า บาทเนี่ย อันนี้ผมก็สงสัยเหมือนกัน อาจจะผิด ตัวบาร์โค้ดก็ได้นะ ต้องไปไฟเอาต่อนะครับ ทีนี้เนี่ยมาเดินดูด้านในเนี่ยก็พบว่าของเนี่ยวางค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนผมไปเนี่ยตัวร้านเนี่ยคนไม่ได้เยอะนะครับ มีคนประมาณนึง แต่ว่าก็ตัวร้านอ่ะมันสว่างขึ้นตั้งแต่ตอนแรกจริงๆครับ ตัวราคาสินค้าเนี่ยก็ถือว่าจับต้องได้อย่างตัวของเล่นตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ถือว่าค่อนข้างถูกนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นเลโก้จีน <laughs> นะครับผม เรียกได้ว่าทำของก๊อปเสมือนโดยสรุปนะไอ้ DIY เนี่ยมันอยู่ชั้นค่อนข้างบนๆครับ คนผ่านมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ยังมีอยู่เรื่อยๆแล้วกันนะครับ ผมคิดว่าไอ้ตรง stand alone น่ะน่าจะมีคนเข้าเยอะกว่านะ อืม ตรงนี้ก็เป็นโปรเขานะครับ แคปไปดูได้ จากนั้นผมก็มาดูตรงร้าน moshimoshi ครับ สิ่งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนก็คือตัวร้านเขาสว่างไสวกว่ามากครับ แล้วก็เขาอยู่ชั้นล่างกว่า DIY นะ คนก็จะเข้าเยอะกว่า ตอนแรกผมก็เข้าไปในบูธตรงนี้ครับ มันมีอาร์ตทอยด้วยนะของ moshimoshi อ่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่ของ Pop Mart นะครับ แล้วก็เป็นของลิขสิทธิ์ด้วย อย่างตรงเนี้ยเป็นของดิสนีย์นะครับ เป็นลิขสิทธิ์ดิสนีย์ ก็ถือว่ากระแสอาร์ตทอยนี่ก็ลามมาจนถึง moshimoshi แล้วนะครับ ราคาอยู่ที่ สามเก้าเก้า ก็น่าสะสม คนที่มามุงเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่เด็กๆแล้วนะ คือผู้ใหญ่อย่างผมเนี่ยเพศชายเพศหญิงก็มามุงตรงอาร์ตทอยเหมือนกัน และเขาก็จัดวางไว้ตรงหน้าร้านด้วยแสดงว่ากระแสตรงนี้มาจริง ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นเครื่องสำอางแล้วก็พวกสกินแคร์นะครับ ก็มีหลากหลายแบรนด์เลยนะครับ พอผมเข้ามาดูด้านในเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งของ moshimoshi เนี่ยคือเขาดีไซน์สินค้าส่วนใหญ่เอง แล้วก็โทนสีเขาเนี่ยก็จะเป็น Pantone ตุ่นๆแบบนี้นะครับ ผมคิดว่ามันมีความ unique ประมาณหนึ่งนะ เพราะว่าผมดูร้านอื่นๆเปรียบเทียบอะเขาก็ไม่ได้ใช้สีโทนนี้เป็นหลักนะครับ แล้วก็มีสินค้าลิขสิทธิ์เพิ่มเติมอย่างเช่นโดเรมอนเนี่ยสนุปปี้ก็มีนะตัวในร้านอ่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์รองเท้าเสื้อผ้าอะไรเนี่ย คือมันมีความเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ มีความเป็น earth tone แล้วก็สีตุ่นๆแบบเนี้ย คือดูออกครับว่ามันก็มาจาก moshimoshi แล้วพอมาดูตัวเนื้อผ้านะ มาดูตัวคุณภาพแบบก็ถือว่าใช้ได้นะครับ คือมันไม่ได้แย่เลยนะฮะ แล้วราคาเนี่ยก็สมเหตุสมผลนะครับ แต่ว่าก็จะแพงกว่าของ DIY นิดนึงนะครับผม เหมือนจะเป็นคนละเกรดนะครับ ตัวแฟชั่นเขาก็เปลี่ยนค่อนข้างเร็วนะครับก็ถือว่าดีไซน์ออกใหม่มาเรื่อยๆแล้วก็มีตรงโซนบูธของเครื่องเขียนเนี่ยก็ถือว่าครบครันทีเดียว สิ่งหนึ่งที่โดดเด่นก็คือสินค้าที่เป็น emotion นะครับอย่างเช่นไอ้หมูนี่นะ <laughs> คือเน้นเขาเน้นเอกลักษณ์ที่ว่าเราเจอแล้วเราอยากจะหยิบเลยนะเอออย่างเนี้ยอย่างตุ๊กตากองพเนินนะของเขานะก็ทำได้ดีแล้วแสงตกสวยแล้วก็เนี่ยดีไซน์เขาเริ่มเฟี้ยวเงาะมากขึ้นนะครับในปัจจุบันฮะทีนี้ผมติดใจ art toy ครับก็เลยแวะมาดูอีกทีมีชินจังแล้วก็แพนด้าก็ดูน่าสะสมครับโดยสรุปเนี่ยคนหน้าร้านเนี่ยเยอะกว่า DIY นะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบมาณเวลาที่ผมไปนั่นเองนะครับผมจากนั้นครับผมมาแวะดูตรงมูจิครับมูจิเนี่ยจะแตกต่างกับสองร้านที่แล้วนะก็คือแบรนด์เขาเนี่ยเป็นแบรนด์ใหญ่เป็น global brand นะแล้วก็ขนาดของร้านเนี่ยใหญ่กว่านะครับแล้วก็โทนด้านในเนี่ยเขาจะคลุมโทนไปเลยครับมีความเป็น Japanese มีความเป็น traditional ความไม้ความ wood แสงไฟก็จะนวลๆครับแล้วสินค้าหลักๆเนี่ยที่ผมเข้าไปในสาขาที่ผมไปนะก็จะเป็นพวกเครื่องนุ่มห่มเครื่องแต่งกายเครื่องนอนอะไรประมาณนี้ครับมีพื้นที่ขายเยอะมากเลยอย่างที่เห็นนะครับว่าสีเขาอ่ะค่อนข้างจะนวลๆผ่องๆแล้วตัวไฟเนี่ยก็ไม่ได้แบบสว่างจ้าเท่ากับของ moshimoshi นะครับแล้วก็การจัดร้านเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีพื้นที่เยอะอยู่เหมือนกันครับเครื่องหอมก็มีรองเท้าผ้าใบก็มีและโทนสีเนี่ยก็จะมีความเป็นมูจิครับสังเกตว่าจะมีความเป็น eco เลยนะผมยกตัวอย่างอย่างกระเป๋าอันนี้เนี่ยก็มีความเป็น eco นะครับและสินค้าเนี่ยก็ค่อนข้างหลากหลายขนาดร้านเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่นะครับตอนที่ผมไปนะครับคนเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ก็มีคนเข้าเรื่อยๆคือแบรนด์เขาจะตั้งใกล้ๆกับพวก เอช แอนด์ เอ็ม อะไรพวกนี้นะครับแบรนด์ Zara อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็การจัดวางของเขาเนี่ยก็จะวางเป็นหมวดๆครับคล้ายๆกับ DIY เหมือนกันนะแต่ว่ามันถ่างออกมานะแล้วก็สินค้าเด่นๆของเขาสำหรับผมนะก็จะเป็นพวกเครื่องนอนครับหมอนเครื่องนุ่งห่มผ้าห่มผ้าปูเตียงคือผมก็ซื้อของของเขามาใช้ด้วยนะก็ถือว่าใช้ได้ค่อนข้างดีครับและการจัดวางก็ค่อนข้างจะสะอาดสะอ้านแล้วก็มีความเป็นญี่ปุ่นด้วยตรงนี้มีส่วนเพิ่มออกมาก็คือส่วนของเป็นคาเฟ่แล้วก็มีของกินเป็น snack นะครับก็เป็นอีก เอส เค ยู หนึ่งที่ขายในมูจินั่นเองนะครับย้ำอีกทีครับว่าไฟเขาดีจริงนะครับผมแล้วก็เครื่องนอนผ้าห่มพวกนี้นะครับส่วนตัวราคาเนี่ยก็แพงแพงกว่า moshimoshi ด้วยนะครับเพราะว่าด้วยความเป็น global brand นะโดยสรุปเนี่ยร้านเนี่ยตั้งอยู่ใกล้กับบันไดเลื่อนนะครับแต่ก็แยกออกมาจากโซนที่คนพลุกพล่านเหมือนกันอันนี้โอจุยครับพอดีแวะผ่านถ้าเกิดใครอยากให้ทำเพิ่มเติมเนี่ยก็บอกได้นะครับสุดท้ายผมมาแวะตรงร้าน daiso ครับร้าน daiso อยู่ชั้นล่างสุดครับสำหรับห้างนี้แปลว่ามีคนผ่านเยอะสุดแต่ว่าพอเข้ามาดูด้านในปรากฏว่าเอาจริงๆน่ะไฟมันก็สว่างของมันก็เยอะนะแต่ผมไม่รู้ทำไมอ่ะอาจจะเป็นการแต่งกับโทนสีก็ได้มันทำให้ร้านมันดูค่อนข้างเก่าอะครับคือมันดูออกเลยว่ามันเหมือนแบรนด์ที่มันเปิดมานานแล้วครับผมว่าอาจจะเป็นเพราะว่าโทนสีการจัดวางสินค้าแล้วก็ไฟที่สว่างแบบเนี้ยนะครับคือดูด้านในเนี่ยสินค้าเอาจริงๆอ่ะมันซ้ำกับ mrdiy นะผมว่าเขาซ้ำกันหลาย เอส เค ยู เลยครับน่าจะเป็นคู่แข่งทางตรงนะครับ อย่างไงเห็นไหมอุปกรณ์งานช่างเครื่องทำสวนรองเท้ากระเป๋าอะไรแบบเนี้ยแล้วก็หมอนตุ๊กตาอะไรแบบเนี้ยซึ่งเอาจริงๆอ่ะตุ๊กตาผมว่ามันก็มีเกือบทุกที่แล้วนะครับสำหรับแบรนด์สินค้าไลฟ์สไตล์นะครับผม ก็ถือว่าซ้ำทางกันค่อนข้างเยอะอยู่อย่างไม้แขวนเสื้อเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะคุ้นๆนะกับสินค้าแบรนด์อื่นนะครับผม แต่ว่าก็ต้องบอกว่าข้อดีของ daiso สาขาเนี่ยคือมันอยู่ด้านล่างครับอยู่ชั้นล่างสุดเลยคนผ่านค่อนข้างเยอะแล้วก็คนเนี่ยแวะเยอะสุดเลยครับสำหรับทุกร้านที่ผมไปในแบรนด์นี้นั่นเองนะครับผม แล้วก็ที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะเป็นสินค้าที่เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นครับของกินอะไรอย่างเงี้ยอย่างผมเข้ามาดูราคาก็ถือว่าย่อมเยานะครับสำหรับยี่สิบบาทกับโคอาล่ามาร์ทอีกฝั่งนึงเนี่ยก็เป็นเครื่องปรุงญี่ปุ่นที่มีแตกต่างจากอีกสามแบรนด์ก่อนหน้าครับโดยสรุปเนี่ยคนก็เยอะสุดสำหรับ daiso นะครับก็ทั้งหมดทั้งของคลิปนี้ก็น่าจะเท่านี้นะครับใครมีอะไรเพิ่มเติมก็บอกกันได้นะครับบ๊ายบาย